สร้างฟอร์มและการสร้างปุ่ม My Access
ความสำคัญของฟอร์ม ฟอร์มคือหน้าต่างสำหรับป้อนและแสดงข้อมูล ทำให้ผู้ใช้ใช้งานฐานข้อมูลง่ายขึ้น ลดความผิดพลาดในการกรอกข้อมูลโดยตรงกับตาราง ประเภทของฟอร์มใน Access Single Form กรอกทีละระเบียน Continuous Form แสดงหลายระเบียน Split Form เห็นทั้งตารางและฟอร์มพร้อมกัน Datasheet Form เหมือนตารางข้อมูล ขั้นตอนการสร้างฟอร์ม เปิดฐานข้อมูล เลือกตาราง Query ที่ต้องการ ไปที่แท็บ Create Form ปรับแต่งด้วย Form Design หรือ Layout View การปรับแต่งฟอร์ม
Perm label slash text box slash combo box.
จัดตำแหน่งปรับสีและฟอนต์ เพิ่มโลโก้หรือรูปภาพ ความหมายของปุ่มคำสั่ง
Command button.
ปุ่มสำหรับสั่งงานเช่นเปิดฟอร์มอื่น ปิดฟอร์ม บันทึก ลบข้อมูล สร้างได้ง่ายผ่าน Button Wizard หรือเขียน VBA การสร้างปุ่มคำสั่ง 1. เปิด Form Design View 2. แถบ Design Controls Button 3. วางบนฟอร์มระบบเปิด Command
Button wizard.
ประเภทของปุ่มคำสั่ง การนำทาง Next Previous Add New Record การจัดการฟอร์ม Open Close Print การจัดการรายงาน Open Report Print Preview Run Macro หรือ VBA ตัวอย่างการใช้งานจริง ปุ่มเพิ่มข้อมูลใหม่ ปุ่มค้นหาข้อมูลลูกค้า ปุ่มเปิดรายงานยอดขาย จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมครับ